สตาวังเงจริงๆก็จะประมาณ เออสตาวังเง
ซาวางา
ใช่ก็จะประมาณเนี้ยอืม
เมืองนี้แสดงว่ามีคนดัดจริตเยอะ
แล้วการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศที่ พัฒนาแล้วเนี่ย งานแรกๆอ่ะเราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องทำคือเราก็เริ่มจากทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็ยัง
อ่า เธอเราก็รู้เลยว่ามันจะพัดเราสองคนตกทะเลแล้วก็เนี่ย
เราก็ไปถามเขาด้วยความห่วงใยว่าเธอกินข้าวหรือยังใช่เขาก็ทำหน้าไม่พอใจใส่เราเออ
เออ เพราะเราคิดว่าสังคมทันสมัยอย่างสังคมนอร์เวย์เนี่ยมันก้าวข้ามการวางตำแหน่งภาระ บวกกับเพศ
ใช่เออเขาให้สิทธิ์รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วว่า
เออเอาสิฉันเอารัฐธรรมนูญฟาดหน้าเธอเลยนะ
กูจะ ใช่
เออรัฐธรรมนูญไหนของไทยหรอปีไหนสองพันสิบเจ็ดหรอ
คือ ตอนทักษิณโดนรัฐประหารน่ะเราจำได้ว่าตอนนั้นน่ะคือทั้งโรงเรียนน่ะคือครูน่ะออกมาพูดหน้าเสาธงเลยบอกว่าให้กำลังใจทหาร
โอเค ว้ายตายแล้วเธอ
อ่า ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับผมกลับมายืนตรงจุดนี้อีกแล้วเนี่ยคือมาครั้งที่แล้วนี่นะฮะเมื่อประมาณปีหนึ่งตรงนี้เนี่ยคืออยู่ที่กรุงออสโลข้างหลังเนี่ยคือเป็น Opera House ถ้าใครจำได้เนี่ยผมมาพูดที่นี่เนี่ยในสองวาระนะฮะก็คือมากับน้องมดกับน้องชินนี่วันนี้เรามีแขกอีกท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็น resident ของออสโล แต่ว่าคนคนนี้มาจากอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองแบบเมืองชายขอบอ่ะโอ้ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการอยู่เมืองชายขอบให้ฟังว่าเรายังอยู่ในนอร์เวย์กันนะฮะเพราะผมมาทำกิจกรรมที่นี่เออวันนี้อากาศจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นหนาวแบบนี้เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณลบห้าแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ถือว่าอุ่นนะเมื่อเทียบกับวันก่อนๆหน้านี้ซึ่งแบบลบยี่สิบเอาเป็นว่าขอเชิญแขกท่านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับขอเชิญโมครับโมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนหนาวบ้าง
หนาวอาจารย์
แต่วันนี้ถือว่ายังโอเคนะใช่ไหมเธอ
ใช่อาจารย์อืม
เออ คือโมเนี่ยนะฮะก็มาช่วยเราจัดงานที่นี่เราจัดงานเสร็จเรียบร้อยไปเมื่อวาน
เรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือโมเนี่ยไม่ได้มาจากออสโลนะ
ค่ะ
หยุดอย่าเพิ่งพูดอ่าเราวันนี้จะชวนโมคุยเนี่ยในหลายๆเรื่องจะคุยกับโมเรื่องเกี่ยวกับโมมาทำอะไรที่นี่ที่นอร์เวย์
อือหือ
เรื่องสองคือในฐานะที่อยู่นอร์เวย์มาสิบกว่าปีละ
ปีกว่าๆ ใช่
ก็อยากจะให้โมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของนอร์เวย์อะไรบางอย่างขำๆสนุกสนุกแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยอยากจะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านการเมืองซึ่งโมก็เป็นส่วนหนึ่งในการอยู่เบื้องหลังการจัดงาน
อืม
pro democracy ต่างๆ
ค่ะ
เราเดินไปคุยไปดีกว่าป่ะเราไปงุนโมป่ะคำถามแรกคือเอ่อโมมาอยู่ที่นอร์เวย์ได้ปีนี้ปีที่สิบกว่า
ต้องลมลม
มาได้ยังไงคะ
ค่ะก็คือในกรณีเนี้ยคือไม่ได้ติดตามพ่อแม่มานะคือเราเราก็แต่งงานมานั่นแหละ
อ่า อ่า คือสามีเป็นคน Norwegian
อืม ใช่ค่ะอาจารย์แล้วเราก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
อ่า โอเคณวันนี้เนี่ยโมก็มีลูกด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
กี่คน
อ่าทั้งหมดเนี่ยสามคนอาจารย์
เออ เป็นไงล่ะเอาสิ
เออ ทั้งหมดสามคน
เพราะทุกวันนี้เนี่ยโมคือเป็น Norwegian ไปละ
ใช่ค่ะอาจารย์
คือตอนที่มาถึงปุ๊บเนี่ยเออติดตามครอบครัวมา โมมาลงที่ออสโลเลยหรือเปล่าหรือไปลงที่อื่น
อ๋อไม่ไม่ไม่อาจารย์ไม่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 
ไปอยู่เมืองไหนอะ
ไปอยู่ที่เมืองที่ภาคเหนือค่ะอาจารย์ที่เมืองวัดเสะ อุ๊ยไกลอาจารย์โอ้
ต้องใช้พาสปอร์ตกับวีซ่าไปป่ะพี่อาจารย์
ใช่อาจารย์เออ
ฉันเหยียดมากเลยเธออ่ะก็ไปไปอยู่ตรงนั้นก็เนื่องจากว่าสามีเราอยู่ที่นู่น
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าแต่แต่อยู่อยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน
คิดประมาณสามปีนะอาจารย์ประมาณสามปีใช่
เออ ก่อนที่จะย้ายไปที่เมือง
สมัครง่าย
อ่ะล่ะ นี่แหละ นี่แหละคือเมืองที่ตอนนี้เนี่ยโมอยู่
ใช่
ชื่อเธอเชื่อว่าฉันไม่เคยออกเสียงเมืองนี้ถูกเลยนะ เพราะภาษาอังกฤษมันเขียนอีกแบบหนึ่ง ภาษาอังกฤษถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่านว่า
ใช่
Staven Stavanger แล้วถ้าพูดอย่างนี้แล้วเสลอมากเลยโทษทีนะ
ใช่
มันต้องออกเสียงว่า
ไม่ไม่อาจารย์แต่ด้วยสำเนียงที่ที่ประเทศนอร์เวย์เขาจะมีหลายหลายสำเนียง
เออ
ใช่คือในกรณีของคนออสโลอย่างเงี้ยก็ยังออกเสียงว่าสตาบาไง
ซาวางา
ใช่เออ
มันต้องออกคำมีความดัดจริตนิดนึงนะ
ใช่อาจารย์
ซาวางา
อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นสำเนียงสตาวางจริงๆก็จะประมาณ เออสตาวางไง
ซาวางา
ใช่ก็จะประมาณเนี้ยอืม
เมืองนี้แสดงว่ามีคนดัดจริตเยอะ โอเคเอาล่ะ ตอนที่เรามาปุ๊บเนี่ยนะ คือเราเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยปะ
ช่วงแรกๆก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวนะอาจารย์
อ่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอเคละถือจุดหนึ่งเราก็อาจจะเบื่อเนาะก็อยากจะทำทำงานบ้าง
ใช่ ใช่อืม
เออ ไหนลองเล่ารับบอร์ดนิดนึงว่าว่าในช่วงเกี่ยวกับการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย โมทำอะไรบ้าง
คือด้วยความที่เราอะพื้นฐานเราไม่ได้มีการศึกษาสูง
อ่า
มาจากเมืองไทยใช่ไหมแล้วการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศที่ พัฒนาแล้วเนี่ย งานแรกๆอะเราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องทำคือเราก็เริ่มจากทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่ตามบริษัทไปสมัครงานตามบริษัททำความสะอาดทำงานในครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็ช่วงกลางสักประมาณตอนโมมาอยู่ได้ประมาณสามสี่ปีเริ่มทำงานที่เป็นเหมือนผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็น อ่า caretaker
ใช่ใช่ใช่
อ่า caretaker นะ
เอ่อที่ที่เรียกแบบเอ่อเขาจะเรียกยาม
เธอเราไปพูดเรื่องมันจะพัดเราสองคนตกทะเลแล้วก็ โอเค คือ ที่ที่ถามเราเนี่ยนะเป็นเรื่องปกติมากเช่นเดียวกันคือหมายถึงว่าในรายการนี้เราสัมภาษณ์คนเนี่ยร้อยแปดพันเก้าเลยโม แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะก็เริ่มจากการที่ต้องทำทำในสิ่งที่ถ้าการศึกษามันเราไม่จบมาในในสายอะไรโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะบางทีเราอาจจะตัวเลือกน้อยอย่างที่โมพูดจริงๆ
อือฮึ
แล้วเราไปคุยกับเด็กที่แบบว่าอย่างแวนคูเวอร์อะไรอย่างเงี้ยโหเราย้ำเราเราใช้ตัวอย่างเยอะมากนะน้องผู้ชายเนี่ยไปทำงานในโรงแรมเป็นคนแบบปูเตียงอะไรแบบเนี้ยเออหรือในกรณีของการทำงานร้านอาหารอื่นร้านจงร้านจานก็เป็นเรื่องปกติมาก
ใช่ ค่ะ
แต่จากตรงนั้นเนี่ยโมยกเองขึ้นมาแบบว่ากลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจเออทุกวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจารย์
เออ ได้มากน้อยอะไรยังไงยากไหม
คือเอาจริงๆอ่ะคืออุปสรรคของคนไทยที่มีอยู่ฝั่งต่างประเทศเนี่ยมีเรื่องเดียวคือเรื่องภาษานะคะอาจารย์เพราะว่าภาษาเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคให้คนเนี่ยเข้าใจทั้งในเรื่องกฎหมายเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรม
อ่ะ จ้ะอ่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 ะจริงจริงจริง
ใหม่ๆ ใช่แล้วก็การทำธุรกิจที่โดยเฉพาะในประเทศสแกนดิเนเวียอย่างเงี้ย คือเน้นๆก็คือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายไงอาจารย์
อ่าเข้าใจ
ใช่ถ้าเราเข้าใจกฎหมายมันก็เราก็สามารถดำเนินการไปได้
ได้ได้ได้เข้าใจได้เข้าใจเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเออตอนที่มาเนี่ยเออเรื่องเอาเรื่องภาษานิดนึงก่อนโมได้ภาษาเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่อืม ภาษา Norwegian เหรออาจารย์
เออ
ไม่ได้เลย
แต่ทุกวันนี้พูดไฟแลบเลยเนาะ
พูดได้อาจารย์เราก็เข้าใจแต่ถามว่า มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเราเราก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่อืม
ก็อาจจะยังไม่เออแต่เดี๋ยววันนี้ต้องไปเรียนมาป่ะเนี่ยเข้าโรงเรียนเรียนป่ะ
รัฐบาลที่นี่เนี่ยอาจจะมีสวัสดิการให้สำหรับคนที่อพยพมาอยู่ใหม่นะคะอาจารย์
เออ
ตอนสมัยโมนี่ก็คือประมาณสามปีแรก
เออ
อืมตอนนี้กฎหมายอาจจะเปลี่ยนอืมสามปีแรกก็คือคุณมีปัญญาเรียนคุณก็เรียนไปเลยอืมเรียนฟรีด้วย
เออ เออแล้วนี่คือรัฐบาลสปอนเซอร์
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นมัวผ่านโปรแกรมเหล่านั้น
ใช่อาจารย์อืม
ก็จะทำให้มีโอกาสที่เราได้เรียนภาษามากขึ้นโอเค
ใช่ อืม
เข้าใจได้อันนี้คือเป็นสถานะปัจจุบันหรือเปล่าสถานะปัจจุบันก็คือว่าตอนนี้โมเป็นเจ้าของกิจการละโดยเป็นกิจการทำความสะอาดเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะอาจารย์อืม
ภาษาจีนเขาเรียกว่าเป็นเถ้าแก่เนี้ย
ประมาณนั้นนะคะอาจารย์อืม
คืออ่ะเอาเป็นแต่ว่าโมทำธุรกิจอย่างเดียวหรือทำอย่างอื่นด้วยตอนนี้
อ่าทำมีร้านทำผมด้วยอาจารย์
เธอเดี๋ยวเธอต้องมาทำผมให้ฉันนะโม
อืม
ผมหัวฉันบานเบิร์นหมดฉันตอนนี้เนี่ยมีสองธุรกิจนะฮะมีครอบครัวแล้วลูกโตแล้ว
อืมฮึ ใช่ค่ะอาจารย์
นะฮะก็เรียกว่าอยู่ตัว
ก็ก็อยู่
ในจุดหนึ่งในจุดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ตอนหน้าเดี๋ยวจะชวนโมคุยดีกว่าเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการที่ต้องเดินทางจากเมืองไทยมาแล้วก็โอ้โหมา มาปักหลักอยู่ประเทศที่นี่มันประเทศที่อยู่ไม่ง่ายนะโมเธอเชื่อฉันฉันไปมาทั่วโลกอีประเทศนี้มันเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ยากอันหนึ่งที่ยากมากเลยเนี่ยนอกเหนือจากภาษาวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยคือสภาพอากาศนี่แหละ
ใช่อาจารย์
โธ่ จะคุยกับโมตรงนั้นเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมความคิดมุมมองต่างๆของคน Norwegian นะฮะโดยเฉพาะเออเรามีครอบครัวสามีเราเป็นคนนอร์เวย์เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันตอนนั้นเดี๋ยวจะไม่รู้ไปหาที่ที่มันไม่
ค่ะ อืม
windy กว่านี้เท่าไหร่ดีกว่า
ใช่ให้ให้มันลมแบบเบาๆเบาๆกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวกลับมานะฮะ เอากลับมาแล้ว โอ้โห เธอเมื่อกี้ลมเกือบจะพาฉันเนี่ยตกทะเลบอลติก ผมต้องขอโทษท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะเธอในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเสียงลมพัดแรงเนี่ยนะฮะหวังว่าคงจะฟังเรารู้เรื่องเอาล่ะแล้วกลับมาตอนนี้เนี่ยมาคุยกันต่อดีกว่า
อืม
ว่าตอนที่มาปุ๊บเนี่ยโมนอกจากเอ่อการที่เราจะต้องปรับตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับทั้งภาษาด้วยนะฮะแล้วก็การเป็นแม่บ้านเนี่ยโมก็อยากออกไปทำงานนู่นนี่นั่น
ค่ะ
มันมีเรื่องต้องปรับตัวอย่างอื่นไหมมีเรื่อง culture shock ไหมแล้วก็อยู่คน Norwegian เนี่ยมันอยู่ยากยังไง
เอาตามประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ
ประสบการณ์ส่วนตัวอ่า
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ เอาจริง ๆ อะ วัฒนธรรมของเขาอะ มันก็จะแตกต่างไปแต่ละพื้นที่ด้วยเนาะ
อ่าใช่
เออ แต่เนี้ยเราจะมาเล่า
คือแม้แต่ในประเทศเดียวกันนะแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็ต่างก็ต่างกัน
ใช่ใช่ๆใช่ อาหารการกินหลายพื้นที่ก็ยังต่างกัน Culture Shock มันก็มี
อ่า เออ
อ่า ในกรณีของคนไทยที่มาอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
การ การพูดถึงเรื่องส่วนตัวของเราอะ
เออ
คือบางทีตอนแรก ๆ อะเราก็ไม่ชินใช่ไหม
เออ
เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ โกรธฉันเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เคยมีครั้งหนึ่ง คือเรา เราก็ไปถามเขาด้วยความห่วงใยว่า "เธอกินข้าวหรือยัง?"
เออ
ใช่ เขาก็ทำหน้าไม่พอใจใส่เรา เออ
เพราะ
คือโมมารู้ตอนหลังว่าจริง ๆ อะ คนที่เนี่ย ถึงเขา ประวัติศาสตร์เขา ถึงเขาจะผ่านความยากลำบาก ผ่านยุคสงครามมาก็จริง แต่ว่าคือการที่ถามว่า "เธอกินข้าวหรือยังอะ" มันก็เหมือนกับไปดูถูกเขาว่า
เธอไม่มีอะไรกิน
ใช่ อาจารย์
เธอเธอก็เธอไปดูถูกเขา
ใช่ หรืออีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์ เรื่องอาหารการกินเหมือนกัน เหมือนกับถามว่า "เธอกินข้าวกับอะไร?"
เออ
ใช่
ไม่มีอะไรกินเธอกินกับเกลือ
คือเขา ท เขาถือสิทธิ์ว่า นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ฉันกินอะไรมันเป็นเรื่องของฉัน
เรื่องของฉัน
ใช่ เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยว อะไรประมาณเนี้ย คือด้วยความที่เรา
เป็นคนไทยมันถามก็ถามอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
เป็นคนไทย ใช่อาจารย์ แล้วโดยเฉพาะที่ครอบครัวโมอะเติบโตมาที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ เราก็จะมีความเป็นแบบ
เออ
คัลเชอร์ ของภาคอีสานที่ว่า
เออ
เอ่อ ได้อะไรกินเนาะ วันนี้ได้อะไรกินเรียกกันมากินข้าว
เป็นเป็นห่วงเป็นใยกันเออ
ใช่แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่มีไง
อืมอันนี้มันมีความใกล้เคียงกับความเป็นญี่ปุ่นมากนะยกอย่างเช่นการที่เธอการที่โมเพิ่งเล่าว่าไปถามว่าเออเธอกินข้าวยังกินอะไรอย่างเงี้ยคือคือแบบเอ๊ะเธอมายุ่งอะไรกับฉันญี่ปุ่นมันมีอะไรแบบนึงรู้ไหมคือใหญ่ซีชดเยี่ยมใครที่บ้าน
ค่ะ ใช่ ๆ ๆ อาจารย์
อยู่ที่แบบกดกิ่งติ้งเธอโกรธนะเธอเธอมีสิทธิ์มาบ้านฉันทำไม
ใช่ เออ เหมือนกันอาจารย์เหมือนกัน
ถึงเธอเป็นถึงเธอเป็นเพื่อนฉันก็ใช่เธอฉันไม่ได้เชิญเธอมาอะไรแบบเนี้ย
ใช่ๆเออ คือ อ่า แล้วก็อีก อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเสริมอาจารย์ ก็คือว่าที่เนี่ยถ้าเธอจะไปเยี่ยมใครอะ เธอ เธอต้องทำการนัดก่อน ถ้าอยู่ดี ๆ แล้วเธอไปแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าอย่างเงี้ย
ไปเซอร์ไพรส์เขาเหรอ
ใช่ แล้วก็การจัดการจัดงาน หรือสมมุติว่าโมได้รับเชิญไปงานวันเกิดอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ แล้วบอกว่าเธอจะไปไหม ไปไม่ไป เราก็ต้องแจ้งว่าไปไม่ไป
เออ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 ไม่ใช่อยู่ดีแบบเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ต้องแจ้ง ใช่ ไปเซอร์ไพรส์ไม่ได้นะอาจารย์
เออ เออ แล้วมันมันมีเรื่องอื่นอีกไหมมันมีเรื่องอื่นที่เราคิดว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่เออช็อกเหมือนกันในการอยู่กับคนนอร์เวย์
เออ อา วันเกิดเรา ใช่ไหม แล้วก็ช่วง ช่วงวันเกิดโมอะ มันเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีไง
อ่า
เออ ปกติคนที่นี่ก็จะมีการให้ของขวัญกัน
อ่า
คือปกติของไทยอะ เราจะ อ่า เราจะชินกับการเซอร์ไพรส์
เออ
อา ใช่ไหมล่ะ คนรอบตัวเราเขาก็จะรู้ว่า อุ๊ย เธอชอบอะไร อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แอบเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ แต่ว่าจริง ๆ อะ คนที่นี่เขาไม่ เขาจะถามเลยว่า
เธอต้องการอะไร
เธออยากได้อะไร
เอออยากได้อะไร
ใช่ อืมเราก็
เออ
ตอนแรก ๆ เราก็ไม่ชิน แต่ ต่อไปเราก็แค่ปรับตัวแค่นั้นเอง
ก็แบบ ทันนี้เธออยากได้อะไรฉันอยากได้เงินค่ะนี้ I want money
ไม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแบบสวีตกับแฟนกับอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอก เออ อยากเดินทางไปต่างประเทศ อยากไปประเทศนั้นประเทศนี้
อะไรแบบนี้โอเค
อะไรอย่างเงี้ย โอเค เขาก็ ก็จัดไปไง แค่นั้น
เออมีเรื่องอื่นอยากเล่าอีกไหม
มีค่ะอาจารย์ ก็คือเรื่อง เรื่องสิทธิ์
อ่ะ
อืม เรื่องสิทธิ์นี้ก็คือเป็นเรื่องใหญ่เลย ด้วยความที่ อ่า ประเทศนอร์เวย์เนี่ยถือเรื่องสิทธิเสรีภาพของตัวเองอะ
เออ
เป็นที่ หนึ่ง คือเป็นที่หนึ่งจริง
เออ
ฉันไม่ละเมิดสิทธิ์คุณ
เธออย่ามาเลิกเสมอสิฉัน
แล้วใครก็ช่าง จะมาละเมิดสิทธิ์ฉัน
เจง
เหมือนกัน
เจง
แม้กระทั่งคำพูดคำจา การทักทายกัน อย่างเงี้ย
เออ
อา ใช่ มัน มันก็เลยกลายเป็นแบบ มัน มันก็ดีนะอาจารย์ในในแง่
ดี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 
ในแง่มุม มุม
ก็ก็เคารพซึ่งกันและกันอ่ะเอาจริงแล้วในประเทศสแกนดิเนเวียอาจจะมีความใกล้เคียงกันนะ
หนึ่งมันก็ดี ใช่อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการถือรักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเออ่
อืม ใช
เรื่องสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะปิดตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเออเราได้คุยกันนอกรอบนิดนึงว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวของโมนะขอขอขอพูดนิดนึงว่ามันไม่ใช่เป็นความเห็นของทุกคนนะเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจคือโมทำธุรกิจตอนนี้คืออย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนที่แล้วเป็นธุรกิจการเอ่อทำความสะอาด
ค่ะ อืม ใช่อาจารย์
เออเห็นบอกธุรกิจนี้เนี่ยมันเฟื่องฟูมากนะที่นี่มัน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 
มัน
work ใช่ไหม
มัน work มันก็ work อาจารย์ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเราเองอะ เราไม่ได้ทำธุรกิจขนาดใหญ่ไง
อ่าอ่าก่อนนะคะคือคือนางไม่ได้มีธุรกิจแบบ
ค่ะ
ซี พี นะคะ
ก็ มันก็ work อะอาจารย์ มันมันก็
อ่า
มันก็เป็นอะไรที่เราอะสามารถเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวได้
อ่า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 
สใช่ เราก็สามารถมีเวลามา
อ่า
enjoy กับชีวิตเรา
เมื่อกี้บอกว่ามัน work อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีหลายๆครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวยุคใหม่
อืม
ที่เออสองเอาไงพูดตรงๆสองผัวเมียไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้าน
ใช่ ใช่อาจารย์
สองผัวเมียไปทำงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
แล้วก็เออถ้าเกิดว่าเราทำงานทั้งคู่ฉันยุ่งฉันก็จ้างบริษัทมาทำความสะอาด
คือ คือบางคนที่เนี่ยเขาจะอยู่กันแบบเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน
อ่าเป็น partner
อย่างงี้ก็มี ก็คือเหมือนกับเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน สองสาม คนในอะพาร์ตเมนต์ อย่างเงี้ย
เออ
ม ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่สามารถจัดการเรื่องในบ้านได้
เออ
เขาก็จะให้เรานี่แหละไปช่วย
เออ
ใช่ เพราะว่าเรื่องความเสมอภาคเข้ามาเกี่ยวอีก
เออ อ้าวอ่า
อา ใช่ เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้อ่า
อ้าว ฉันทำ อ่า ฉันทำไป ฉันทำไปแค่นี้นะ ฉันทำในครัว วันนี้ฉันทำในครัว พรุ่งนี้เธอต้องทำในครัว อีกพรุ่งนี้อีกคนหนึ่งต้องมาทำ แต่ทีเนี้ยอีกคนหนึ่งไม่ทำไง
ใช่
เออ
ก็จะก็จ้างเลย
ก็จ้างเลย จบ ตัดปัญหา
คือ คือนี่ที่มันน่าสนใจคืออะไรรู้ไหม คือเราคิดว่าสังคมทันสมัยอย่างสังคมนอร์เวย์เนี่ยมันก้าวข้ามการวางตำแหน่งภาระ บวกกับเพศ
ใช่ คือผู้หญิงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต้องทำงาน
อยู่ในครัวอีกแล้ว
ใช่
อ่าทำสัตว์บ้านมันไม่ใช่
อืม
เออ นี่มันเป็นความคิดที่มันทันสมัยมากนะ คือเรายังคิดว่าในสังคมเอเชีย in a way เนี่ยในสังคมไทยด้วยอ่ะ คือสังคมญี่ปุ่นเราเห็นมากเลยนะ
อืม ค่ะ
คือญี่ปุ่นไม่ต้องพูดเลยเมียนะทำเบนโตะอ่ะ เธอใช่ไหมแล้วแบบมันสมัยก่อนเนี่ยคือผัวทำงาน
ใช่
เมียทำเบนโตะปุ๊บเมียถือส่งเบนโตะให้ผัว ผัวจะว่าผู้ยังต้อง bye bye อ่ะนึกออกไหม
อา
bye bye darling อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างล้าสมัยอ่ะเราคิดว่าคนสังสังคมสมัยใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาความเป็นเพศหญิงเนี่ยไปผูกบวกกับงานบ้านอีกต่อไป
ค่ะ ใช่
แล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีมันมีสิ่งตรงกันข้ามเยอะมาก เราเห็นเพื่อนเราหลายคนเนี่ยนะที่เรารู้จักอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบทบาทมันตรงกันข้ามไปเลยโมยกอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนบางคนที่คนที่เป็นพ่อเนี่ยคือเป็นคนดูแลบ้าน
ค่ะ
และคนที่เป็นแม่เนี่ยออกไปทำงานข้างนอก
จริง อาจารย์ ที่สังคมนอร์เวย์ก็มีเหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วก็มันมันเลิศมากเลยคือคืออันนี้เรื่องสิทธิอย่างอย่างจริง
อืม อืม
แล้วกลับไปสู่ธุรกิจของโมไงที่เราคุยกันขำๆน่ะก็คือว่าเอออาจารย์โมร่างอาจารย์มันก็มีจริงๆนะคือแบบเออต่างคนต่างฉันมีงานของฉันฉันเป็นสิทธิ์ของฉันฉันจ้างบริษัทเลยเออฉันฉันก็รับเงินอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ก็คือ คือรายได้มันมาจาก สอง ทางไง รายได้มันมาจาก สอง ทาง เพราะฉะนั้นจะไม่ให้คนใดคนหนึ่งอะดูแลบ้านมันเป็นไปไม่ได้ อาจารย์จะเห็นนะ คือแบบที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้มัน มันก็จะมีแบบผู้ชายที่จูงรถเข็นกับเด็ก
อ่าอ่า
ซึ่งในประเทศไทยอะเรา
อ่า
เราแทบจะไม่เจอ
เออใช่ไหม
มันอาจจะมี มันอาจจะมี แต่ว่าที่สแกนดิเนเวียเนี่ยเราจะเจอ
อืม
เราจะเจอบ่อย เราจะเจอเยอะ คือผู้ชายอุ้มลูกออกมาเล่น อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายดูแลลูก
อ่าอ่าอ่า ไม่รู้หรอกว่ามันดู
มันก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วมันดูดีอ่ะ
ใช่ มันดูอบอุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะมาคุยกับโมเรื่องเกี่ยวกับการไปสู่ร่วมกับกิจกรรม
ค่ะ
กับคนไทย
อือฮึ
ในประเทศนอร์เวย์
ค่ะ
นะครับโอเคกลับมาตอนสุดท้ายเธอจริงๆวันนี้โมเราคิดว่ามันอาจจะไม่หนาวเท่าไหร่นะแต่เราว่าลม
ลมลมแรง
วันนี้ลมมันวันนี้ลมค่อนข้างโหดเนี่ยระหว่างระหว่างเนี่ยมาอีกละมาอีกละ
อืม
เออเอาล่ะตอนสุดท้ายโมมาสนใจการเมืองแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาจริง ๆ อะอาจารย์ เราก็ เราก็สนใจ เราก็สนใจการเมืองตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะอาจารย์ แต่ว่า
เออ
ด้วยความที่เรามีข้อจำกัดในการซักถามในการสอบถามในห้องเรียน
เออ เออ
อ่า มันก็เลยกลายเป็นแบบคำถามที่เราแบบ
อยู่ในใจเรา
ใช่ ที่เราคาใจมาตั้งแต่สมัย สมัยเรายังเป็นเด็ก ตั้งแต่สมัยตอน อ่า
คาใจนี่คือเพลงพี่เจเจตรินนะ
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึก
เอาเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วกัน ช่วงที่ อ่า ทักษิณโดนรัฐประหารน่ะเราจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ
โอเค
คือทั้งโรงเรียนน่ะ คือครูน่ะออกมาพูดหน้าเสาธงเลย บอกว่าให้กำลังใจทหาร
ว้ายตายแล้วเธอ
อา ใช่ตอนนั้นน่ะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจคำว่ารัฐประหาร เพราะว่ารัฐประหารก่อนหน้านั้นน่ะเรายังไม่ได้เกิด
อ่า
อ่า เราก็เลยไม่เข้าใจ
อ่า
รัฐรัฐประหารของช่วงที่เขารัฐประหารทักษิณใช่ไหมอ่าประชาชนออกมาให้ดอกไม้ทหารอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปค้นคว้าหาข้อมูล
ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นลม
สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตไม่มีนะอาจารย์
เออ
อ่า
คือจะเรียกฉันคิดว่าเธอจะเรียกฉันว่าโมเธอไม่แก่มากแต่เธอพูดว่าสมัยในอินเทอร์เน็ตไม่มีฉันว่าเธอแก่นิดนึง
พอเราค้นคว้าหาข้อมูลไปนิดนึง เราก็ไปเจอหนังสือหลาย ๆ ข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นหนังสือหรือข้อมูลที่ห้ามเผยแพร่ ห้ามพูดต่อ ห้ามถามในโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย ใช่ มันมันก็เลยทำให้เราอะเริ่มตั้งคำถามมากขึ้น
จะบอกได้ไหมว่านี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของอาการตาสว่าง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะอาจารย์
อ่า มันก็เลยอยู่ในใจเราตลอดมาว่าเอ้ยถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะแสดงความเห็นทางด้านการเมืองอยากมีบทบาทอยากมีส่วนร่วมทางด้านกิจกรรมทางด้านการเมืองถูกไหม
ใช่ ใช่ คือคือจุดเริ่มต้นก็คือแค่เราอยากตั้งคำถาม แล้วก็อยากให้มีพื้นที่ให้ประชาชนให้เยาวชน
แสดงความเห็น
ใช่ แล้วก็แค่ถ้าเราตั้งคำถามน่ะ ก็คือคนที่ไม่มีหน้าที่ตอบอะ ก็แค่มาตอบเราแค่นั้นเอง
จบเองไม่เห็นจะยาก
ใช่
ยากอะไรกัน
แต่ทีเนี้ยเราในเมื่อเราไม่ได้รับคำตอบ แต่กลายเป็นการปิดปาก
อ่ะ
ใช่ มันมันก็เลยเป็นการจุดประกายเลยว่าทำไงดีฉันจะได้คำตอบ
อ่า เออเออโอเคแต่ว่าทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันมันก็หยุดอยู่แค่ตรงนั้นตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยละเราออกมาพอดี
อืม นั่นแหละ ใช่อาจารย์อืม
ถูกไหมโอเคมันก็เลยอยู่มันก็อยู่ในใจเรามาตลอดคราวนี้พอมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมด้านการเมืองของในในนอร์เวย์เนี่ยยังไง
มีส่วนร่วมแบบสังคมคนไทยเล็ก ๆ ก่อนอาจารย์ แล้วก็มีการเริ่มจับกลุ่มเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ๆ
นี่เหตุการณ์นี้กี่ปีมาละ
ๆพูดคุยกัน อุ๊ย สิบ กว่าปีแล้วนะอาจารย์ประมาณตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่แรกๆใช่
โอเค แต่ทำไมฉันไม่เห็นเคยได้ยินข่าวเลยว่ามันมีการชุมนุมกันการรวมตัวกันของคนนอร์เวย์เพราะเราก็มาทำกิจกรรมที่ยุโรปยุโรปค่อนข้างบ่อยอ่ะ
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะอาจารย์ <chuckles> อันนี้พูดเล่น ไม่ไม่หมายถึงว่า คือจะพูดบริบทเกี่ยวกับคนไทยในนอร์เวย์นิดนึง ระหว่างประเทศอ่าอื่น ๆ ในยุโรปเนี่ย คือด้วยความที่อาจารย์ไม่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยคนไทยส่วนมากที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาเป็นแม่บ้านกัน
อ่าโอเค
อ่าแม่บ้านหมายโมไม่ได้หมายความว่าเขามาทำงานบ้านนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าก็คือแม่บ้านคือการ
housewife อ่ามาแต่งงานมันมีมามีมาสร้างครอบครัวที่นี่อ่า
แต่งงานมากับครอบครัว ใช่ มันจะแตกต่างกับกับประเทศที่มีแบบนักศึกษามีนักกิจกรรมไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
การกระจายข่าวกันที่จะออกสื่ออะมันเลยมีไม่เยอะแต่เอาจริงๆอ่ะประเทศนอร์เวย์อ่ะก็ยังมีคนเคลื่อนไหวก็ยังมีคนพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาการเมืองอ่าจะแก้ไขยังไงเราจะมีส่วนช่วยประเทศไทยได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
โอเค อืม เออเออ
คือมันก็มีมานานแล้วเหมือนกันอาจารย์
อ่า อ่าสรุปนั่นก็คือเป็นที่มาของการที่การรวมตัวกันใช่ไหมโม
ใช่อาจารย์
เออ แล้วเออกิจกรรมเนี่ยที่เอาจริงๆแล้วกิจกรรมเธอทำอะไรกันบ้างที่บอกมาแลกเปลี่ยนความเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ทำนะอาจารย์
รวมตัวกันบ่อยไหม
เอาจริงก็บ่อยนะอาจารย์
หรอ
ก็ทั้งประเทศนอร์เวย์อ่ะก็จากภาคเหนือบ้างจากภาคใต้บ้างจากภาคตะวันออกตะวันตกบางทีเราก็มารวมกันแล้วก็บางคนก็จะมารวมกลุ่มกันตามวัดตามวาก็มีนะอาจารย์ใช่แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าคือเราไม่ได้เหมารวมว่าว่าวัดทุกวัดในนอร์เวย์จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าแต่เราต้องเข้าใจบริบทของวัดด้วยความที่เขาเป็นตัวแทนศาสนาจากเมืองไทยอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
โมโมจะไม่เคลมว่าวัดไทยในนอร์เวย์เป็นวัดพุทธสำหรับคนพุทธนะ
เออ
ขออนุญาตใช้คำว่าวัดพุทธไทยในนอร์เวย์
อ่า อ่าโอเคโอเค get get
มากกว่าใช่ คือมันมันมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าเข้าใจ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 อันนี้อันนี้เป็นเพราะที่ดีมาก
ใช่อาจารย์ มันก็มีคนที่คิดเห็นต่างแต่ว่าด้วยความที่เขาต้องปฏิบัติพร้อมใจกันปฏิบัติในสถานที่นั้นน่ะเขาก็เลยไม่สามารถพูดอะไรได้มาก
นี่คือผมเพิ่งมาทำกิจกรรมทางด้านการเมืองกับนอร์เวย์เนี่ยเป็นนี้เป็นปีที่สองปีแรกที่มาเนี่ยบอกตรงว่ามันอุบัติเหตุ ตรงที่ว่าเอิญว่ามีมีคนจากนอร์เวย์นี่แหละติดต่อผมไปขอพูดแค่นี้แล้วกัน
ค่ะโอเค
ว่าอาจารย์อาจารย์สนใจไหมครับที่อาจารย์จะมาทำกิจกรรมที่นอร์เวย์เราเราก็เลยเอ๊ะเออว่ะเราไปหลายประเทศแล้วในยุโรปเนี่ยแต่เราไม่เคยมาทำกิจกรรมที่นอร์เวย์เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโทษทีนะที่เราเดินไปก้มหน้าไปเนี่ยเพราะเรากลัวลื่นน้ำแข็งเต็มพื้นนอร์เวย์เนี่ยคือผมเคยมาชาติที่แล้วแล้วก็มาครั้งเดียวแล้วก็จบเราคิดว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นจุดที่ดีนะในการมาทำกิจกรรมร่วมกันก็เลยปีที่แล้วเนี่ยก็เราก็ในสุดก็ได้มาแล้วทำกิจกรรมแล้วผ่านไปด้วยดีมากนะฮะถ้าใครจำได้คือโหยคนมาเจ็ดสิบคนอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
แข็ง อืม เกือบร้อยนะอาจารย์จริง
เออก็กลับมา repeat ทีนึงทำให้ผมเนี่ยมีส่วนละกันเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยทำให้เครือข่ายของคนไทยในนอร์เวย์เนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้นคำถามสุดท้ายเลยโมอยากจะให้กลุ่มที่เราร่วมมือกันอยู่เนี่ยในนอร์เวย์เนี่ยพัฒนาไปเป็นแบบไหนคำถามแรกนะคำถามที่สองเป็นคำถามนางงามเลยนะในฐานะที่ตัวเองออกมาตั้งรกรากอยู่เมืองนอกแล้วอยากมองกลับไปที่เมืองไทยอยากเห็นเมืองไทยเป็นยังไง
ค่ะ ได้ เอาคำถามแรกกับคำถามที่สองรวมกันเลยเนาะอาจารย์เพราะมันเกี่ยวกันก็คือหนึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวเองเลยเอาจริงเริ่มต้นที่ตัวเองเริ่มต้นที่ครอบครัวอ่าแล้วกระจายกระจายข่าวไปแล้วก็เรานี่แหละเป็นคนกระจายไปเลยเรื่องสิทธิ์ของตัวเองเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม
ได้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  เออ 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 เออ
อ่าคุณค่าของประชาธิปไตยเนี่ย
เออเออ
เราเราตัวเราเองนี่แหละที่จะเป็นคนพูดให้คนในครอบครัวฟังให้ญาติพี่น้องเราฟังใช่ว่าข้อดีข้อเสียของการมีประชาธิปไตยอ่ะ
เออ มันเป็นยังไงแล้วเราต้องรู้จักรู้จักรักษาสิทธิ์ของเรา
ใช่ นี่แหละคือคือในในแนวคิดของโม
อ่า
อืมที่เรามารวมตัวกันกับคนไทยแถวเนี้ยคนไทยที่อยู่ในสแกนดิเนเวียที่อยู่ในนอร์เวย์อย่างเงี้ยคือเอาจริงๆอ่ะเราไม่สามารถทำอะไรได้มาก
โอเค
ไปกว่าการการประชา
สร้างความตื่นตัวประชาสัมพันธ์
ใช่อาจารย์คือถ้าเรารู้ว่าเรามีปัญหาเราอย่าปล่อยให้มันเงียบ
เออเออแต่ที่เมื่อกี้เมื่อกี้โมพูดนะเราอาจเราอาจจะทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้อันนี้เข้าใจเช่นเดียวกันคือในสุดแล้วเนี่ยเราก็อยู่นอกประเทศเราไม่อยู่ในประเทศใช่ไหมแต่การอยู่นอกประเทศมันทำอย่างอื่นได้
ใช่อาจารย์ ค่ะ
มันไม่ใช่หมายว่าเราต้องเราต้องหุบปากเงียบอย่างเดียว
ใช่อาจารย์ ใช้สิทธิ์ของเรา
เออ
เพราะว่าเรามาอยู่ในประเทศที่เขาให้สิทธิ์เราเต็มที่แล้วอะ
เออเออ
ใช้ไปเลย
เออ
เออเขาให้สิทธิ์รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วว่า
เออเอาสิฉันเอารัฐธรรมนูญฟาดหน้าเธอเลยนะ
กูจะ ใช่
เออรัฐธรรมนูญไหนของไทยหรอปีไหนสองพันสิบเจ็ดหรอ
คือ อาจารย์
ที่คุณประยุทธ์เป็นคนเขียนหรอ
ไม่คืออยากจะบอกพี่น้องคนไทยที่นอร์เวย์หรือต่างประเทศว่า อ่าการที่เรามีปากมีเสียงการที่เราออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดรัฐธรรมนูญทั้งในไทยและต่างประเทศ
ฟังไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว
ฟังไว้นะคะ
ใช่
เป็นการปิดคลิปที่ได้แบบว่าสวยงามมากนะคะดิฉันขอมอบมงลงนะคะคุณโมไอเมืองสตาร์เมืองงามนะคะเอาเป็นว่าโอเคตัดเรื่องตลกไปแล้ววันนี้เราได้สาระดีมากๆเลยนะคะได้คุยกับโมทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการใช้ชีวิตในนอร์เวย์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองของที่นี่นะคะเราจะกลับมาอีกแน่ๆโมเพราะว่าเราคิดว่าเราได้ตั้งเสาเข็มละ
อืม
นะแต่ว่า
ได้อาจารย์
แต่เธอฉันไม่รู้จะกลับไปเมื่อไหร่นะฉันครั้งหน้าฉันขอกลับไปหน้าร้อนได้ไหม
ได้อาจารย์
ฉันฉันมาที่นี่หน้าหนาวตลอดเวลาเลยโธ่
อาจารย์ต้องมาประมาณพฤษภานะพฤษภามิถุนา
แล้ว ฉันจะเอาบิกินี่มาใส่ด้วย
ได้อาจารย์
ฉันจะอาบแดดที่นี่ที่อาบแดดในที่สาธารณะผิดกฎหมายหรือเปล่า
ไม่ผิดนะอาจารย์
แต่ที่เมืองไทยผิดนะสนามหลวงอ่ะ
อ้าวเหรออาจารย์
เธอทำไม่ได้
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาละโอเคถ้างั้นวันนี้เนี่ยเราสองคนคิดว่าคุยความประหอมปากหอมคอนะฮะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็เออเราจะกลับมาอีกไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปอีกไหมจากในนอร์เวย์นะครับเพราะว่าวันนี้อยู่เป็นวันสุดท้ายแล้วอากาศมันบอกตรงไม่อำนวยเลยอ่ะ
อ่า ใช่อาจารย์
แต่ดีใจที่เจอโมครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ดีใจเช่นกันอาจารย์
หวังว่าโมจะกลับมาเป็นแขกในรายการอีกในโอกาสหน้า
ยินดีค่ะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับจากกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์กลับมาเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ป่ะป่ะเราไปงุนนะโมป่ะอ่ะโม เอ่อ อ่าคำถามแรก <laughs> นะโมผมหัวฉันบานเบิร์นหมดเอ่อมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สตาร์
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
โล โอเคเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะปิดตอนนี้แล้วไปคุยที่อื่น
เอาคำถามแรกกับคำถามที่สองรวมกันเลยนะอาจารย์เพราะมันเกี่ยวกันก็คือหนึ่งอ่าอยากให้ทุกคนเนี่ย
ได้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 
ได้ได้ได้ เริ่มต้นเริ่มต้นที่ตัวเองเลย
เออ ตรงนี้คือกรุงออสโลฮะวันนี้คือเป็นวันสุดท้ายละที่อยู่
ไหนจะสงครามยูเครนอีกที่ยุโรปโดนแบน
เออ อ่ะจริงอ่ะจริงอ่ะจริง
จากรัสเซีย ก็เลยลำบากหน่อยช่วงนี้
เออ
แบบมดเองก็ลำบาก
เออ
คุณสมบัติของคนที่จะสมัครสมัครวีซ่าที่เนี่ยคือหนึ่งร้านอาหารที่นี่จะต้อง
เออ
support
เออ
เป็นสปอนเซอร์ให้
เออ
สองเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์สิบปีขึ้นไป
เออ
อายุงานเกี่ยวกับสายงาน สายงานทางอาชีพเชฟเนี่ยครับ
เออ
แล้วก็สาม
เออสุฝากบอกคุณอุบลรัตน์ <laughs> คุณวรคะไม่ใช่คุณทำไข่เจียวได้แล้วคุณจะเป็นเชฟไม่ใช่นะคะโอ้ฉันมีแขก
แขกรับเชิญ
เออน้องน้องชื่ออะไร
บุหลันค่ะบุหลัน
น้องบุหลัน <laughs> ชื่อตอแหลมากฉันก็
พอเราวางเงินมัดจำไปปุ๊บครึ่งหนึ่งเขาจะฝังไมโครชิปให้หมา
เออ
เป็นชื่อเราเป็นเจ้าของแล้วเขาจะให้ซื้อประกัน
เออ
ประกันสุขภาพของสัตว์ด้วย
เออ
ราคาประมาณเจ็ดร้อยยูโรต่อปี
แพงนะ
ก็ก็ต้องจ่าย
ใช่จริง
เพราะว่ากฎหมายเขาบังคับสมมติเนี่ยบุหลันไปกัดอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เอาเรื่องอาจารย์ไปแจ้งตำรวจ
เธอ เออ
บุหลันจะต้องโดนฉีดยาตาย
โอ้ยแต่โอ้ยโอ้ยอยากเธออย่ากัดฉันนะน้องอ้วน ทำไมเธอตายนะลูก
ใช่ครับถ้าคนอื่นเขาเอาเรื่องอ่ะ